สวัสดีค่ะทุกคนยัยสองมาแล้วนะคะ วันนี้เราจะไม่หนีใครทั้งนั้น เพราะว่าเราจะสร้างบ้านให้สวยงามตามสไตล์ยายสองค่ะ วันนี้นะคะ เราจะสร้างสวนสาธารณะกลางป่า เก้าสิบเก้า คืนให้มันใหญ่ที่สุดในเซิร์ฟไปเลย มีทั้งสนามหญ้าบ่อน้ำอะไรสวยๆงามๆคือครบจบที่นี่เลย เป้าหมายคือทำให้ป่าแห่งนี้กลายเป็นสถานที่พักผ่อนของทุกคน ไม่ต้องสู้ไม่ต้องหนี เอ้าหยิบเสียมหยิบจอบและไปปลูกต้นไม้กันเลยค่ะ กราบเรียนนะคะเกียรติผู้มีแก่ทุกๆคนเลย วันนี้นะคะยายสองเนี่ยมาอยู่กับเกม เก้าสิบเก้า คืนเหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาสร้างสวนสาธารณะที่สวยงาม ยิ่งใหญ่ตระการตาเกรียงไกรที่สุดใน map เก้าสิบเก้า คืนในป่าเลยนะคะ จะสร้างให้แบบมันโคตรจะครบเซตไปเลย เพราะว่าไหนๆอัปเดตก็แบบมีของอะไรต่างๆเข้ามาเยอะมากแล้ว เดี๋ยวเราไปรอดูกันเลยว่าวันนี้เนี่ยเราจะทำออกมาได้สวยมากมายหรือเปล่านะคะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เราจะมาสร้างสวนทำไมเราเจอซอมบี้มาด้วยแล้วนี่นี่นายขอดูหน้านายหน่อยว้ายหน้านายนายหยุดอย่าเข้ามาพวกโจรป่าบ้าโอ้โหพี่แบร์มีเป็นร้อยเป็นพันชุดเนาะไปเอามาชุดอะไรนะเนี่ยขาดก็ขาดนี่อันนี้เป็นคอนเซปต์เหรอคะพี่แบร์คะเป็นคอนเซปต์เหรออ๋อคอนเซปต์อ๋อเป็นคอนเซปต์ oh my god มาเลยทุกคนมันจะรอดไหมเนี่ยมาสับกันต่อดีกว่านะคะคือเราต้องแบบทำยังไงก็ได้ให้มันดูเหมือนเป็นสวนจริงๆที่แบบทุกคนอยากจะได้เข้าไปลิ้มลองบรรยากาศแล้วก็อยากจะอาศัยอยู่ที่สวนแห่งนี้สองเปิดไฟเลยนะโอเค oh my god ไฟสีฟ้าจริงนะเห็นไหมไฟสีฟ้าสวยอะเธอดิเออมันเป็นสีฟ้าเธอคือบอกก่อนว่าไฟสีฟ้าเนี่ยจะทำให้แบบเวลาที่ฝนตกเนี่ยไฟจะค่อนข้างลดช้าลงเยอะมากนะคะดังนั้นเนี่ยก็คือบอกเลยเลยว่าพวกเราเนี่ยไม่อดตายเอ้ยไม่ใช่ไม่หนาวตายแน่นอนค่ะทุกคนเฮ้ยฉันเป็น brawler นี่ว่ะฉันขออนุญาตเลยละกันขอวิ่งนะคะขอสับ เฮ้ยจะได้เท้าก็ตายแหละคือต้องบอกว่าคลาสเราเนี่ยเราเนี่ยคือเล่นคลาส brawler นี่ค่ะคลาส brawler หรือว่าคลาสนักทะเลาะวิวาทหรือว่านักทลายนั่นเองคือคลาสนี้เนี่ยเขาจะไม่สามารถใช้อาวุธระยะประชิดเอ้ยระยะไกลได้นะคะจะใช้ได้แค่อาวุธระยะประชิดเท่านั้นดังนั้นเนี่ยก็คือเพิ่ม damage กับเพิ่มเลือดนะคะสองอย่างเท่านั้นเลยที่เพิ่มขึ้นมานะคะอุ๊ยเราได้หอกแล้วดีใจว่ะเฮ้ยฟักทองหน่อยเราเอาไว้หน่อยไหมเพราะว่ามันมันเก๋ดีอะอย่ากินนะฟักทองอะ <laughs> อย่าเพิ่งกินนะทำเลเราดูไม่ค่อยจะปังยังไงก็ไม่รู้อ่ะอ๋อจะเอาใช่ปะหนึ่งสองสองสามค่ะอุ้ยทำไมเนื้อมันเยอะจังเลยน้องหมาตัวนี้มีเนื้อแดงอ่ะพี่แบร์เนี่ยให้อันหนึ่งพี่แบร์เขาจะเป็นสายแบบว่า tame สัตว์นะคะเขาสามารถเอาเนื้อไว้กับตัวเขาได้เนี่ยสามชิ้นเขาสามารถเรียกน้องหมาออกมาได้เลยทุกคนค่ะเรียกน้องหมาออกมาได้เลยเวอร์อ่ะขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อนชึบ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  ตายละแต่ละอย่างเนาะคือเราเก็บไม่ได้คือเราไม่สามารถเก็บกระสุนปืนได้นะเว้ยไม่งั้นคือมันจะเป็นการแบบว่าแย่งของเพื่อนนะเธอเราต้องพยายามดึงออกมาให้เพื่อนก่อนมาขอขึ้นกันก่อนแล้วกันนะคะวันนี้เราเป็นนักทลายนะคะบอกเลยว่าเราแข็งแรงมากแน่นอนคือยายสองเนี่ยไม่ได้เล่นนักทลายมานานแล้วเพราะติดไซบอกแต่ว่าฉันรู้สึกว่าฉันเบื่อการนั่งเลงและฉันเมื่อยมือมากทุกคนค่ะนี่แหละคลาสนี้แหละนะคะที่จะเหมาะกับเราที่สุดในวันนี้เฮ้ยฉันไปเอาฉันไป อันนี้ก่อนดีกว่าวะฉันลืมอ่ะว้าวมีคนช่วยเด็กเร็วมากเลยอ่ะส่วนสาธารณะของเราจะต้องปลอดภัยแล้วก็น่ารักนะทุกคนขอความน่ารักมุงมิงกินกล่องแก้วนะคะหนึ่งสองสาม คือบอกเลยว่าคานะคะลายคือที่สุดของแจนะคะคือแบบว่าเธอเห็นเมื่อกี้ไหมล่ะมันเร็วมากทุกอย่างเราสามารถจัดการได้อย่างรวดเร็วไปขอแลกเท้ากระต่ายก่อนนะคะทุกคนเท้ากระต่ายแรกก่อนมีเท้ากระต่ายตรงนี้อันนึงเนี่ยมีอันนึงมีอันนึงคือเดี๋ยวไปหาน้องหมาแรกดีกว่าเนาะจะได้แบบว่าของปังๆวันนี้ไม่เอาวันนี้ไม่เคาะประตูแล้วนะวันนี้พี่สองไม่ขอเคาะประตูแล้วนะวิวันนี้ได้ลาวามาด้วยโธเราได้หลานลาวาวันนี้ลดมากทุกคนอยากเล่นมากมันเบื่อแล้วไงกับอันนี้มันเบื่อแล้วกับไอตัวนกฮูกอะมันไล่เราเบื่อเบื่อใช่ไหมล่ะฉันต้องได้ดาบไฟบอกเลยว่าถ้าดาบไฟแล้วก็นะอ่าก็จุ่มลาวาไปเลยสิคะ นี่คือวิธีการค่ะเธอเธอเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเธอฉันบอกแล้ววิธีการนี้คือดีสุดนั่นแหละอ่ะขออนุญาตนะคะเปิดกล่องก่อนเลยเผื่อจะได้ของดีกับเขาบ้างเธอน้องโดนฉันหลบน้องหลงกลน่ะมาฉันเจอแล้วอุ้ยตายแล้วเธอมาก่อนที่เราจะไปหาสวนสาธารณะของเราได้นะอุปกรณ์ต่างๆของเราเราต้องจัดการเจ้าพวกนี้ก่อนเยอะมากจริงๆมันเยอะมากจริงๆเฮ้ยเราเจอยาขอเลยได้ปะมาทุกคนปึ๊บเฮ้ยยิงระยะไกลเลยเหรอยิงระยะไกลเลยเหรอ
โอ้ my god
นาเป็นไรนะเกิดอะไรขึ้น
มันเกิดขึ้นอีกแล้วครับวันนึงให้ผมเช็คก่อน
ไม่นะมันเป็นหลายคนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แค่นาคนเดียวเฮ้ยเรามาเปิดกล่องข้างในดีกว่าเผื่อเราจะได้เจออะไรสักอย่างจุ๊บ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 ว้าวสมบัติล้ำค่าอะไรเนี่ยเปิดสิจะมีอะไรอยู่ข้างในนะฮึบ เออ เบ็ดตกปลานี่เองเริ่มหิวข้าวเล็กน้อยไปหาข้าวกินดีกว่าหิวข้าวชะมัดเลยทางไหนดีมีข้าวทางไหนบ้างอุ๊ยเราเจอแครอทแล้วแครอทอันนี้คือประทังชีวิตเรามากนะทุกคนมีใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้างไหมอะที่แบบว่าเข้ามาแล้วแบบไม่มีข้าวกินหันไปทางไหนก็อุ๊ยอย่าบอกนะว่าเฮ้ยโอ้ยแล้วฉันก็กินเลยสิคะคนนะไม่ใช่ปอบคือเราเลือดเยอะทุกคนค่ะเราก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยกลัวนะคะกินได้เลยเฮ้ยฉันอยากได้เลยปะคือฉันอยากได้ไอเนี้ยอาวุธไฟอ่ะเดี๋ยวเราไปบุกทลายด่านไฟดีกว่าเฮ้ยทำไมทำไมทำไมแบร์ตุเย่เร็วจังแบร์ใจเย็นนะอ๋อหรอเราไม่น่าจะไหวนะแบร์รอก่อนก็ได้เราเราเราหาเราหาฟืนก็โอเคไปเอาน้องลงไปข้างล่างนะคะโยนไปแบบนี้เลยน้องไม่เจ็บหรอกเพราะว่าน้องน้องอุ้ย
เขาจะช่วยเด็ก
โห ถ้าฉันไม่ใช่เล่นนาคาดาคาไลแล้วก็ฉันตายแน่นอนเลยทุกคนค่ะโชคดีฉันเล่นคาดีนะเนี่ยไปค่ะทุกคนฉ่ำมากฉ่ำจริงอะไรจริงนะคะเฮ้ยมีคนนึงตรงนี้หมุนหมุนค่ะ หมุนค่ะอุ้ยเผลอเข้าเผลอให้น้องเข้าไปเลยอ่ะทุกคนน้องเข้าไปแล้วอ่ะอันนี้เป็นเป็นแบบกล่องธรรมดาหรือกล่องไฟวะสองว่าน่าจะเป็นกล่องธรรมดาเฮ้ยได้ถุงนรกมาโอเคอย่างนั้นถุงนรกก็ยังดีกว่าเนาะนี่เราเจอ bandage แล้วนะคะมีคนตายได้นะเจอ bandage แล้ว นี่ฉันอยากได้ไอเนี้ยหีบไฟอยู่ไหนนะหาหีบไฟไม่เจอเว้ยเปิดกล่องแป๊บหนึ่งนะทุกคนเปิดกล่องแป๊บหนึ่งหิวข้าว หา หิวข้าวอย่างนั้นเหรอไม่ต้องกลัวหรอกค่ะเพราะเรามีถุงไฟแล้วยังไงล่ะเราสามารถเอาเนื้อที่ไหนอะมากินก็ได้นะเธอแต่ว่าจะมีเนื้อให้เรากินไหมเนี่ยนะสิตอนเนี้ยเจอแล้วแมงป่องขอล่าแย้กินก่อนนะ โอเคนี่เราเก็บเข้าถุง นี่แล้วก็กินอย่างนี้เลยอันนี้คือวิธีการนะคะใครที่แบบไม่มีเนื้ออะไรกินก็สามารถเอาเนื้อย้ายกินได้นะอุ้ยทุกคนมันฉันอยู่ในแบบอะไรวะเนี่ยตายแล้วอุ้ยเราเราก็มาสำรวจที่ทางนิดนึงนะทุกคนจะได้แบบว่าเอาอุปกรณ์ผลไม้รากไม้กลับไปให้เพื่อนได้นะคะแต่ว่าตอนนี้แคมป์มันยังเปิดได้ไม่เยอะเนาะยังเปิดได้ไม่เยอะนะทุกคนก็เลยแบบว่าโอเครู้เรื่องอุ้ยเราเจอยาปะอืมนั่นไงล่ะคะบอกแล้วนี่คือสาเหตุที่เราต้องออกมาหาของตลอดเวลาเฮ้ยเราเจอปราสาทรูทางแล้วทุกคนนี่ค้อนจำเป็นมากนะในการสร้างทางหุยจะเอาใช่ปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมฉัน หุยพี่จะเอาใช่ไหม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 หรอคะนี่กินเลยเรากินเรากินต่อหน้าต่อตาเลยเอาให้รู้ว่าเราอะของจริง อีนี่แรงมากเลยอะเธอเห็นท่ามันปะ อะไรอะแปลกๆนะคะหุยไฟเลเวลหกแล้วค่ะ มาเปิดกล่องกันก่อนนะเปิดกล่องกันก่อนชีแอนอุ้ยได้อุ้ยของดีเธอขอกินก่อน มาเก็บของให้หมดอืมเจอ dungeon แล้วแบบไหมน่าสนใจนะ dungeon คือดีที่สุดเราจะไปเอาของมาวันนี้อ่ะทุกคนมาฐานทัพเร็วน้าตุยไห่แล้วใช่ไหม เครียดแทนเลยวะเอออึ๊บอึ๊บว้าวขออนุญาตเลยนะ โอ้
I have to go.
มันมันเกิดอะไรขึ้นนะปวดหัวมากทุกคน ใครก็ได้มาช่วยฉันทีสิ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะระวังระวังระวังเออยิงก่อนยิงก่อนเออถุงแดงเนี่ยจะโกงจะโกงในตอนที่แบบว่าเพิ่งเริ่มเกมถุงแดงนะแต่ว่าถุงยักษ์อาจจะโกงตอนท้ายเกมเก็บของได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยขอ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 มันมานิดหน่อยได้ไหมมานิดหน่อยได้ไหมคือคือ
ว่าไงครับว่าไงครับ
คือคือคือแค่จะบอกว่าเออถ้าสมมติว่าแบบมันมีคนมากดใจครบห้าล้านจริงๆแล้วมีคำถามขึ้นมาเนี่ยเต็มใจจะตอบทุกคำถามไหม
ได้ครับเต็มใจตอบทุกคำถามเลยครับเพื่อจะสองตอบให้ได้อยู่ละ
อันนี้ไม่ทำอะไรเนี่ยมาไม่ไม่มีไม่ห้ามเสิร์ฟนะคะพักไม่มีเสิร์ฟแล้วนะคะ Roblox ไม่ใช่
เอ้ยเสิร์ฟอะไรครับก็ถามมาก็ตอบปกติครับไม่มีหรอกครับ
FiveM นะ ปกติปกติเวลาคุยกันคุณจะมีความกวนส้นกว่านี้เยอะอันนี้คือไม่ใช่นะเอาใหม่เลย
เฮ้ยไม่ก็ผมไม่ได้ไลฟ์อยู่มันก็เลยผมก็เป็นแบบนี้ไม่ใช่หรอหลังไลฟ์
แสดงเก่งมากมันทำเสียงขาวหล่อล่อเพราะเราเดี๋ยวเราอย่าไปหลงเราเราอย่าไปหลงกลมันนะทุกคนเราอย่าไปหลงกลมันเว้ยแกจำฉันไว้นะจำคำแม่ไว้อืมฉันซื้อของมาเยอะฉันยังไม่ได้วางของเลยอ่ะพี่แบร์รอแต่งอยู่เนี่ยพี่แบร์บอกเราแต่งอยู่อุ้ยโหมันเต็มเลยนี่ว่ะแก สู้ปะ สู้ปะ หูหมาป่าอัลฟาสู้ไม่สู้สู้มาอยากลองดีใช่ปะ อืม อยากลองดีก็เจอแค่นั้นแหละไม่พูดเยอะกินเค้กก่อนอึ๊บ หึ อุ้ย อุ้ยถุงยักษ์ อุ้ย Period นี่แหละเกือบตาย เพราะว่าฉันจะมาเอาถุงยักษ์อันนี้ยังไงล่ะนี่ไปหาเพื่อนก่อนเอาถุงยักษ์เพื่อนก่อนทำไมคุณลุงไม่ อืมพวกแกไม่ยอมบอกฉันเลยนะฉันโมโหแล้วหนึ่งสอง ว้าว อุ๊ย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 หยุดหยุดเลยหยุดเลยคือจะบอกว่าคืออาวุธของเราอะค่ะมันค่อนข้างที่จะเป็นแบบ มันเป็นหอกอะไรใช่ไหมมันก็เลยแบบอาจจะไม่ค่อย โทษนะคะอันนี้ฟันไปไหนอะฮะมันคุณพี่ดูหล่อนะคะแต่ว่าเหมือนไม่มีไม้เอกอะค่ะเป็นแค่หล่อเฉยๆ <laughs> คุณพี่ฟันไปไหนคะ
พอดีผมเผลอไปกัดคอเหี่ยวๆของคุณนะครับฟันก็เลยหลุดติดไปด้วย
อ๋ออาจจะมีการเข้าใจผิดหรือเปล่าคือของของฉันเหรอคะ
ใช่ครับ
คุณว่าไงนะคะขออีกรอบนึง
พอดีเผลอไปกัดคอเหี่ยวๆของคุณนะฮะ
อ่ะทุกคนไปไปบุ้งอุ๊ยรู้ได้ยังไงว่าฉันจะเอาเธอทำอย่างนี้ได้ยังไงนะคะไม่ไม่นั่นไง ว้าย ว้าย แล้วมันมาจากไหนวะ Oh my goodness I'm so scared โอ้ยตายตายตายโอ้ยตายตายตายเอาไปขึ้นไปเอาขึ้นไปเอาแล้ว โอ้ นาจ๊ะสวัสดีค่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้แบบกวางแบบโปรมากแบบบินขึ้นมาข้างบนเลยอ่ะ
ไม่มีไม่มีหลักฐานจะไม่เชื่ออะไรทั้งนั้นแหละแล้วมาอยู่ข้างบนแล้วยังตายอีกเหรอเนี่ยอุ้ยช้างเหรอยา
นะ
เร็วมาช่วยกันสิ เออช่วยกันเลยเออ โอ๊ยกัดก้นฉันเหรอวะ มันกัดก้นฉันวะ
ไม่มีไฟฉายเลยอ่ะไม่มีไฟฉาย
ไปหาสิ
อยากได้ไฟฉายเนี่ยขอหน่อยได้ไหม
ไม่ให้เว้ย ทำกับข้าวกับปลาเอ้ยแล้วทำไมเราไม่ทำกับไอเนี้ยน่ะพี่แบร์ดีสวย ชิบหายแล้วเราต้องปกป้องสวนสาธารณะของเราให้ได้นะทุกคนหุยโคตรเยอะเลยที่ส่องไปซื้ออะไรเยอะขนาดนี้ก็มาเลยสิยะ สิยะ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 เวอร์เราตะลุยอีพวกบ้าพวกนี้ก่อนมันจะบังอาจมาขโมยสวนสาธารณะของเราไปเป็นของตัวเองได้ยังไงฉันไม่ยอมแกหรอกนะโว้ยอีบ้าโอ้โหเจ็บปวดผีขาดเรียบร้อยค่ะเฮ้ยไปทุกคน โอ้ยตายแล้วเธอชีวิตฉันต้องเจอแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้ฟ้าผงฟ้าผ่าบ้างอะไรบ้างโอ้ ไปวิ่งต่อ ลูกตุ้มปะ กบ เอาเหอะชีวิตกูวันๆจะว่าตายรายวันวาร์ปกลับเลยได้ปะ ไม่พูดเยอะนะคะ วันๆเนาะฟ้าผ่าลงมาได้ยังไงนี่
เกิน เยอะเกินไปหรือเปล่า
เราขาดอีกเท่าไหร่วะเฮ้ยขาดอีกแค่ขาดอีกแค่อันเดียวอะเหล็กอันเดียวเท่านั้นน่ะจะได้อยู่แล้วเชียวเฮ้ยเจ๊เรามีฉันมีดอกไม้เต็มหมดเลยนี่หว่าอันไหนคือทางเข้าข้างหน้าวะอันนี้ใช่ไหมอันนี้คือข้างหน้าเนาะมีจี้แดงป้าไปบุกบอสกันดีไปบุกบอสกันขอสี่อันใครมีจี้สี่อันบ้างตอนนี้เรามีจี้ทั้งหมดสามสิบอันเลยนะเธอโคตรเยอะเลยอะคือเราไม่รู้เราจะเอาจี้ไปทำอะไรเลยเนี่ยพี่แบร์ขอคุยหน่อยได้ไหมพี่แบร์เป็นพี่แบร์เป็นคลาสฝึกสัตว์นะคะเดี๋ยวนี้เราจะฝึกน้องหมีก่อนแต่เพื่อไม่ให้เพื่อไม่ให้เบื่อนะตุ๋ยเราไปฝึกเนาะเราไปฝึกสัตว์เอามาเอามานั่งรอบๆบ้านเราด้วยให้ดูเป็นสวนสาธารณะจริงๆนะคะ
ได้ครับ
ถ้าเป็นหมาดำไม่เอาหมาดำนะเอาเป็นเอาเป็นหมาสีแบบขาวสีแบบต้มอะไรให้มันดูเหมือนเป็นหมาจริงๆที่เขามาเล่นเดินเล่นสวนสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงนะรู้สึกภูมิใจกับวันนี้ที่สุดแล้วอะ
สวยและใหญ่มากสวยและใหญ่มาก
สวยแล้วใหญ่มากเฮ้ยชมอะไรไม่รู้อะบ้าจริงๆเลย โอเคค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะยายสองจะมารีวิวสวนสาธารณะที่เราทำแบบตั้งใจมากแล้วก็แบบคิดว่าน่าจะสวยที่สุดแล้วล่ะเท่าที่เราจะทำได้แล้วใครสวยกว่านี้ก็ลองทำแล้วแท็กมาหน่อยนะอันนี้เป็นภาพรวมเบื้องต้นของสวนสาธารณะของเรานะคะอันนี้คือโซนข้างหน้านะคะ Welcome to ยายสอง Park ค่ะ ว้าวอันนี้คืออะไรอะ ข้ามเวลา นี่สองเอาข้ามเวลามาข้างหน้าเพราะมันดูสวยดีอะมันดูแบบเลิศอะมาโซนตรงกลางนะคะ มา อันนี้ก็เป็นแคมป์ไฟของเรานะ อันนี้คือที่คราฟของเลย ไปไหน ไปทางซ้ายก่อนไหม โห ฉันไปไม่ถูกเลยว่ะ แคมป์ของเราจะมีทางเข้าสี่ทางนะคะ อันนี้เราเดินมาเจอทางเข้าอีกทางหนึ่งแล้วนะ เราเลี้ยวเข้ามาทุกคนค่ะ อึ๊บ นี่ สามารถมานั่งกินข้าวตรงนี้ได้นะคะ เป็นโซนกินข้าวเล็กๆตรงนี้เลย เดินต่อดีกว่า อันนี้คือที่นอนเด็กใช่ไหม นี่ที่นอนที่นอนเด็กดีกว่า สามารถมานอนตรงนี้ได้นะ อ่าทางนี้ใช่ไหม เราข้ามมา มาดูฝั่งนี้ค่ะ อันนี้ก็คือจะวนมาเจอทางเข้าอีกทางหนึ่งนะ ที่สุดของเราตรงนี้นะคะ จะเป็นโซนเต้นแอโรบิกค่ะทุกคน เป็นโซนเต้นแอโรบิกค่ะ ดูดิ น่ารักปะเอ็นดู เห็นไหมบอกแล้วว่าโซนของเราเนี่ย friendly มากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนเอ่ออะไรวะ teleport เนาะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นเวทีปราศรัยนะคะ มาทางข้างหลังเนี่ยจะมีอยู่สองเครื่องนะคะ คือจะมีเครื่องเอ่อผลิตน้ำมันแล้วก็เครื่องข้ามสภาพอากาศค่ะ ส่วนอันนี้เป็นทางประตูข้างหลังของเรานะ ถ้าเราเดินเข้ามาเนี่ยเราก็สามารถนี่เห็นไหมโบ๊ะเป็นโซนอาหารค่ะเธอ ฉันภูมิใจนะโซนนี้มันแอบแอบเลิศอยู่นะเธอเห็นไหม อืมรกมากนะคะไม่ได้จัดหามุมสักมุมให้มันดูสวยที่สุด ภูมิใจอะโอเคค่ะ ทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ ชอบไหมชอบกับแบบว่าบรรยากาศทั้งหมดวันนี้ไหม โอ้โห แกสวยงามมากจากป่าหลอนๆนะคะ บรรยากาศกลายเป็นอะไรที่แบบอบอุ่นมากๆเลยนะ กลายเป็นสวนสาธารณะสุดน่ารักไปซะงั้นแน่มีทั้งโซนต้นไม้ โซนข้ามเวลา โซนเก้าอี้ให้นั่งชิลตอนพระอาทิตย์ตกนะคะ ถ้าทุกคนชอบนะคะยายสองขอให้ทุกคนฝากกดใจนิดนึงนะ กดใจกดแชร์กด sub ให้ยายสองด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้ากับภารกิจเปลี่ยนป่าให้เป็นเมืองสุด cute กันเลยค่ะ บ๊ายบาย